รเจอปัญหาเหล่านี้บ้างนะคะ เวลาแคปหน้าจอนะคะ ติดส่วนบนส่วนล่างแบบนี้นะคะ ซึ่งเวลาเราแคปหน้าจอแล้วเราต้องมาทำการตัดนะคะ ไม่ให้มีส่วนด้านบนด้านล่างนะคะ คลิปนี้นะคะสำหรับใครที่แคปหน้าจอไม่ต้องการแถบด้านบนหรือด้านล่างนะคะ มีวิธีมาแนะนำสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีการนี้ทำยังไงตามมาค่ะอันดับแรกมาที่หน้าจอโฮมโทรศัพท์ที่ใช้ทำการสาธิต Android samsung ให้แตะเข้าไปที่แอปการตั้งค่าในโทรศัพท์มือถือของเราได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะสไลด์หน้าจอขึ้นไปนะคะ แล้วแตะไปที่คุณสมบัติขั้นสูงแตะเข้าไปได้เลยค่ะ เข้ามาอย่างหน้านี้แล้วนะคะ ให้เราแตะไปที่ภาพหน้าจอและการบันทึกหน้าจอแตะเข้าไปได้เลยค่ะ มาอย่างหน้านี้แล้วนะคะ ให้เราไปที่หัวข้อซ่อนแถบสถานะและแถบการนำทางนะคะสำหรับใครที่ปิดไว้นะคะ ให้ทำการเปิดเป็นแถบสีน้ำเงินเหมือนในคลิปได้เลยนะคะ แค่นี้นะคะเราก็สามารถแคปภาพโดยที่ไม่ติดข้อมูลด้านบนด้านล่างนะคะ จะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ จะทำการแคปหน้าจอนะคะ แตะเข้าไปที่ภาพที่เราแคปหน้าจอนะคะ ไปที่คลังแกลเลอรี่ของเรานะคะ แตะไปเฉพาะครั้งนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เราแตะรูปภาพที่เราทำการแคปไว้นะคะ เห็นไหมคะว่าจะไม่ได้ติดแถบด้านบนหรือด้านล่างในโทรศัพท์มือถือของเราเลยนะคะ วิธีการนี้ทำง่ายๆสำหรับใครที่ยังไม่รู้ลองทำดูค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ กดปัดหน้าจอออกไปได้เลยนะคะ จะพาไปล้างไฟล์แคชไฟล์ขยะในแอปการตั้งค่ากันค่ะ กดค้างไว้ที่แอปการตั้งค่าแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ แตะไปที่ตัว i ได้เลยค่ะ เข้ามายังหน้านี้นะคะ แตะไปที่ที่จัดเก็บข้อมูลได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะไปที่หัวข้อแคชนะคะ ไฟล์แคชไฟล์ขยะในแอปการตั้งค่าก็จะรวมอยู่ตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เราแตะลบแคชได้เลยนะคะ เมื่อทำการลบเสร็จนะคะ ไฟล์แคชไฟล์ขยะของเราก็จะลดปริมาณลงนะคะ การล้างตรงนี้นะคะไม่ส่งผลต่อข้อมูลใดๆ สิ่งที่หายไปคือไฟล์แคชไฟล์ขยะที่สะสมอยู่ในแอปเท่านั้นนะคะ มิฉะนั้นอย่าลืมขยันเข้ามาทำการล้างบ่อยๆนะคะ เห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์อย่าลืมแชร์แบ่งปันเป็นกำลังใจผู้จัดด้วยนะคะ